Así que dale pom, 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 pom. Ponle carne a mi sazón, son, son. Perdemos el control pa' ganar los dos. Así que dale pom, pom.
ค่ะ สวัสดีนะคะเด็กๆทุกคน เรื่องที่เราจะเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ ครูจะมาพูดถึงเรื่องการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะ ว่าการเกิดปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันค่ะ ค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆเห็น2รูปนี้ไหมนะคะ ก็คือรูปที่1กับรูปที่2นะคะ ถ้าเราดูนะคะ สารในรูปใดเนี่ย มันเกิดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ แล้วก็สารในรูปใดเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี เด็กๆก็อาจจะยังไม่รู้นะคะว่า รูปที่1หรือรูปที่2 อันไหนเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ อันไหนเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ เราก็จะได้เรียนในชั่วโมงนี้ แต่ถ้าเราดูจากรูปนะคะ รูปที่1คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ รูปที่2คือการเปลี่ยนแปลงทางเคมี แล้วเรารู้ได้อย่างไรนะคะ ครูมีคำตอบให้เด็กๆค่ะ ค่ะ เด็กๆคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปรู้ปฏิกิริยาเคมีนะคะ เราต้องมารู้ก่อนนะคะว่าการเกิดปฏิกิริยาเคมีจะต้องมีสาร อะไรบ้างนะคะ การเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ ก็จะมีสาร ที่เกี่ยวข้องเลย คือสารตั้งต้น และผลิตภัณฑ์นะคะ มี2ตัวนะ สารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์นะคะ การเปลี่ยนแปลงของสารใดนะคะ ที่แสดงว่ามีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นนะคะ การที่จะเกิดปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นได้ ผลิตภัณฑ์จะต้องมีองค์ประกอบทางเคมีนะคะ จะต้องมีองค์ประกอบทางเคมี ไม่เหมือนสารตั้งต้นเลย ก็คือมีสารตั้งต้นชนิด A ผลิตภัณฑ์ที่ได้มาต้องไม่เป็น A นะคะ ต้องเป็น B หรือ C แบบนี้นะคะ ที่ไม่เหมือนตัวเดิม ทีนี้นะคะเราบอกว่าปฏิกิริยาเคมีเป็นการเปลี่ยนแปลงของสารนะคะ มันจะเกิดขึ้นเมื่อสารตั้งต้นนะคะทำปฏิกิริยากัน แล้วก็เกิดการแตกสลายนะคะ ของพันธะเคมีเดิม แล้วก็สร้างพันธะเคมีใหม่นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความแตกต่างไปจากสารตั้งต้น ที่เมื่อกี้ครูพูดไปแล้วนะคะ คือมันจะต้องมีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้น แล้วไปทำให้สารตั้งต้นนะคะ มันทำปฏิกิริยากัน เมื่อสารตั้งต้นทำปฏิกิริยากันแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ได้จะต้องมีลักษณะ แตกต่างไปจากเดิมนั่นเองนะคะ เราจะเรียกว่านะคะปฏิกิริยาเคมีนะคะ ถ้าเราดูจากรูปนะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะ กระบวนการการเกิดเนี่ยทำให้เกิดผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ต่างจากเดิม เราจะเรียกว่าปฏิกิริยาเคมีนะคะ สมมุติว่าสารตั้งต้นนะคะ เป็นน้ำบวก ออกซิเจน H2O คือน้ำนะคะ CO2 คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ เมื่อน้ำกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทำปฏิกิริยากันนะคะ สิ่งที่ได้ออกมาคือออกซิเจน ก็คือเห็นไหม ไม่เหมือนทั้งน้ำ และไม่เหมือนทั้งคาร์บอนไดออกไซด์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้แหละจึงทำให้เราเรียกว่าการเกิดปฏิกิริยาเคมีนั่นเองนะคะ ซึ่งการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ ก็จะมีผลเลยนะคะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตประจำวันของเราค่อนข้างที่จะมาก ค่อนข้างที่จะมากเลยนะคะ อันนี้นะก็เป็นในส่วนของการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ หรือเราเรียกว่าผลิตภัณฑ์ของ สารตั้งต้นนั่นเองนะคะ ทีนี้นอกจากนี้แล้วนะคะ การเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ เมื่อปฏิกิริยาเคมีนะคะ มันทำให้เกิดสารใหม่ขึ้นเนี่ย มันอาจจะสังเกตเห็นนะคะ หรือสังเกตจากการเปลี่ยนแปลงได้ง่ายๆเลย เช่นการเกิดฟองแก๊ส มีฟองแก๊สเกิดขึ้นนะคะ เกิดการตกตะกอน นะคะ มีการเปลี่ยนสี เปลี่ยนอุณหภูมินะคะ คือร้อนขึ้นเย็นลง พวกนี้แหละนะคะ การเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ สารตั้งต้นนะคะ หรือตัวทำปฏิกิริยาเนี่ย จะต้องทำปฏิกิริยากันนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูตัวอย่างปฏิกิริยาเคมีกันบ้างนะคะ HCl ไฮโดรคลอริก NaOH นะคะ โซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ ทำปฏิกิริยากันนะ อันนี้นะ มันก็จะได้ออกมาใหม่นะ ซึ่งไม่เหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าเราดูนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของการเกิดปฏิกิริยาเคมีนั่นเองนะคะ การเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ มันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานเกิดขึ้นนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงพลังงานอย่างไรล่ะ ก็มีการดูดพลังงานหรือคายพลังงานให้กับสิ่งแวดล้อม ถ้าดูดพลังงานนะคะ ตัวมันเนี่ยนะคะ ก็จะ เย็นลงนะคะ แต่ถ้าคายพลังงานตัวมันจะร้อนขึ้นนั่นเองนะคะ ปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นเนี่ย มีหลายประเภทนะคะ แบ่งได้เยอะแยะเลย เช่น ปฏิกิริยานะคะ ที่เป็นระหว่างกรดกับเบส กรดกับเบสทำปฏิกิริยากันนะคะ จะได้สารที่เราเรียกว่าเกลือขึ้นมานะคะ ซึ่งไม่เหมือนเดิมเลยนะคะ หรือแม้กระทั่งปฏิกิริยาโลหะกับกรด เมื่อเราเอาโลหะนะคะไปโดนกับน้ำกรด สิ่งที่เราได้ออกมาคือก๊าซอะไรลูก ก๊าซอะไรคะ ไฮโดรเจนนั่นเองนะคะ หรือปฏิกิริยาระหว่างคาร์บอเนตกับกรด หรือหินปูนกับกรดนะคะ สิ่งที่ได้ออกมาคือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ หรือแม้กระทั่งกระบวนการหายใจนะคะ กระบวนที่การหายใจเราเอาออกซิเจนเข้าไป แต่ทำไมเราหายใจออกเราได้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็ได้น้ำนะคะ ซึ่งในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มีอยู่รอบๆตัวเลยนะคะ หรือแม้กระทั่งภาชนะโลหะนะคะ เมื่อตั้งทิ้งไว้มันทำปฏิกิริยากับออกซิเจนทำให้เกิดโลหะหมองคล้ำ หรือที่เราเรียกว่าสนิมนั่นเองนะคะ อันนี้นะ ต่อมานะคะ ระบบเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่า ในเมื่อมันเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในระบบนั่นเองนะคะ การเปลี่ยนแปลงในระบบเนี่ยก็จะเป็นระบบที่มันมีการ ขั้นตอนการถ่ายเท ไม่ว่าจะเป็นมวลหรือพลังงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะมีการถ่ายเทนะคะ แล้วก็ถ่ายเทเป็นในรูปของกระบวนการหายใจนะคะ การระเหยของน้ำ การสังเคราะห์ด้วยแสง นะคะ ของพืช การเผาไหม้ในที่โล่งนะคะ พวกนี้นะคะเราจะเรียกว่าระบบเปิด นะคะ คือครอบคลุมอยู่ในพื้นที่หนึ่งแต่ไม่ได้ปิดไปทั้งหมดนะคะ เราจะเรียกว่าระบบเปิด ส่วนระบบปิดคือต้องไม่มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องมันเลย เช่นครูบอกว่าน้ำเป๊ปซี่ เมื่อมันปิดฝาขวดอยู่ เรายังไม่แกะมันออกมา เราเรียกว่าระบบปิด แต่ถ้าเราหมุนนะคะ ฝามันขึ้นมานะคะ อันนี้แหละเราเรียกว่าระบบเปิด นะคะ ทีนี้นะคะ ต่อมา ปฏิกิริยาที่เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วนะคะ มันจะมีปฏิกิริยาเกิดขึ้นด้วยกันแบบ คือปฏิกิริยานะคะ ดูดความร้อนนะคะ ปฏิกิริยาดูดความร้อนเนี่ย มันจะเหมาะสมนะคะ กับ เอามาเขียนได้นะคะ จะเริ่มต้นจากมีสารตั้งต้นกับพลังงานเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็ออกมาในรูปของผลิตภัณฑ์นะคะ ผลของการเปลี่ยนแปลงการดูดความร้อน คือสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะมีพลังงานลดลงนะคะ เมื่ออุณหภูมิลดลง หรือว่าเมื่อนำเอามือนะคะ ไปสัมผัสนะคะ เราจะรู้สึกเย็น สมมติว่าครูมีสาร A นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ก่อนที่ครูจะใส่สาร B ลงไปเนี่ยนะคะ สาร A ครูวัดอุณหภูมิได้ 20 องศา แต่พอครูใส่สาร B ลงไปนะคะ อุณหภูมิของครูลดลงเป็น 16 องศา อันนี้แหละนะคะ มีปฏิกิริยาที่เราเรียกว่าดูดความร้อนนะคะ เกี่ยวข้อง พูดง่ายๆ ตัวของมันจะต้องเย็นลงนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นประเภทของดูดความร้อน แต่ถ้าคายความร้อนตัวของมันจะร้อนขึ้น เมื่อมือไปสัมผัสอุณหภูมิมันจะเพิ่มขึ้น แต่ถ้าอุณหภูมิลดลงนะคะ เป็นการคายหรือดูด ดูดนะ ถ้าลดลงคือดูด แต่ถ้าร้อนขึ้นเป็นคายนั่นเอง ทีนี้นะคะ ก็มาดูเพิ่มเติมอีกนิดนึง ครูพูดถึงสมการเคมีบ้างนะคะ สมการเคมีเนี่ยนะคะ เป็นสัญลักษณ์ที่เขาใช้สำหรับการเขียนนะคะ การเขียนการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ ซึ่งมันมีอยู่ระหว่างสารตั้งต้นนะคะ อันนี้สารตั้งต้นต้องเขียนออกมานะคะ แล้วก็มีการเกิดนะคะ ในส่วนของปฏิกิริยาระหว่างโมเลกุล อะตอม หรือไอออนก็ได้นะคะ พวกนี้นะ ก็จะมีในส่วนของการเกิดปฏิกิริยาเคมีด้วยกันทั้งสิ้นนะคะทีนี้นะคะ สมการโดยทั่วไปเนี่ย เวลาเขาจะเขียนออกมาในรูปของสมการเนาะนะคะ เขาก็จะใช้สัญลักษณ์แทนธาตุต่างๆนะคะ ซึ่งมันจะมีลูกศรกำกับอยู่ โดยที่มันจะหันไปทางด้านหน้า อย่าง S คือ solid นะคะ ก็จะได้มาเป็นของแข็งนะคะ G คือ gas นะคะ ที่ห้อยๆนะ L คือ liquid นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรู้สัญลักษณ์ของมันให้ได้ก่อนนะ แบบนี้ในหนังสือเด็กๆน่าจะเห็นนะคะ ที่เราเรียกว่าการเกิดนะคะ ปฏิกิริยาเคมี แล้วเอามาเขียนเป็นสมการ เคมีได้นั่นเองนะ ตรงนี้เด็กๆน่าจะไม่งงนะคะ ให้จำไว้ว่าลูกศรมันจะชี้ไป ด้านหน้าเสมอนะคะ ต่อมานะคะ ปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดปฏิกิริยาเคมีมีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยคือต้องมีความเข้มข้นนะคะ เข้มข้นของสารตั้งต้นก่อนนะคะ ต้องมีความเข้มข้นของสารตั้งต้น เมื่อเพิ่มความเข้มข้นนะคะจำนวนอนุภาคของสารตั้งต้นมากขึ้นเนี่ย จะทำให้สารที่อยู่ใกล้กันเนี่ย มันเกิดการชนกัน พอมันเกิดการชนกันนะคะ อัตราของปฏิกิริยาเคมีก็จะสูงขึ้นนั่นเองนะคะ พอสูงขึ้นมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทางเคมีให้จำไว้ว่าความเข้มข้นมีผลต่อปฏิกิริยาเคมีเลย เมื่อความเข้มข้นนะคะ มันเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้อนุภาคอยู่ชิดกัน ชนกัน กระแทกกันนะคะ ก็เลยทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีขึ้นมานะคะ ซึ่งปฏิกิริยาเคมีเนี่ย ถูกนำมาใช้ในชีวิต ประจำวันเราค่อนข้างที่จะเยอะเลย นะคะ ในชีวิตจริงของเรา เราจะพบเห็นปฏิกิริยาเคมี ในชีวิตประจำวันของเราค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างหลากหลายนะคะ โดยที่มันจะเปลี่ยนเป็นนะคะ การเกิดเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ กายภาพคือเปลี่ยนแปลงที่เรามองเห็นง่ายๆ ไม่มีอะไร โดดเด่นมากมายนะคะ การเกิดทางกายภาพ การเกิดทางเคมีนะคะ ก็คือมีการ เปลี่ยนแปลงนะคะ มีการเปลี่ยนแปลง มีอะไรมากขึ้นนั่นเองนะ อันนี้นะคะสำหรับที่เขาบอกว่าปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดนะคะ เราก็ต้องดูนะว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้าง ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของสรุปกันนะคะ ครูก็จะมาสรุปให้เด็กๆฟังกัน อีกหนึ่งรอบนะคะ การเกิดปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ แน่นอนมันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสาร นะคะ สารต้องมีการเกิดการเปลี่ยนแปลง พอเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ สารตั้งต้นนะคะจะเข้าทำปฏิกิริยากัน ตั้งต้นก็จะเข้าทำปฏิกิริยากันนะคะ เกิดการสลายของพันธะเคมี เกิดการสลายของพันธะเคมีนะคะ แล้วก็ทำให้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ ที่มีสมบัติแตกต่างไปจากเดิมนะคะ แตกต่างไปจากสารตั้งต้นนั่นเองนะคะ เราก็เลยทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีขึ้นมา ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ การเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ หรือว่าการทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ย มีเยอะแยะมากมายนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีได้นะคะ อาจจะเป็นในส่วนของการทำให้เกิดสารตั้งต้นนะคะ หรือทำให้เกิดเป็นพันธะเคมีนะคะ พวกนี้นะก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีได้นะคะ ในชีวิตประจำวันของเรามีเยอะนะ ปฏิกิริยาเคมี แต่มันก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพกับ เคมี กายภาพคือมองเห็นเล็กๆน้อยๆ การหั่นผักไม่เกิดสารใหม่ แต่ถ้าเคมีเกิดสารใหม่นะคะ อันนี้คือในชีวิตประจำวันเรานะคะ โลหะเมื่อเจอกับออกซิเจนก็ทำปฏิกิริยากันนะคะ ได้มาเป็นเหล็กออกไซด์หรือขี้สนิมนะคะ ซึ่งมันมีคุณสมบัติแตกต่างไปจากเดิมนะคะ ได้สารตัวใหม่ แล้วก็เปลี่ยนแปลงกลับไปเป็นแบบเดิมได้ยากมากนะคะ มีขี้สนิมอยู่แล้วนะคะ แบบนี้ โห เราจะทำให้ไม่มีขี้สนิมมันยากมากนะคะ หรืออาจจะไม่ได้เลยนะ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงนะคะ ต่อมา การจุดไม้ขีดไฟ นะคะ ก็มีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นนะคะ มีประกายไฟ มีฟันนะคะ เกิดขึ้นที่ตัวด้ามนะคะ การทำอาหารก็มีนะคะ หรือแม้กระทั่งการเกิดไฟป่านะคะ ก็ทำให้เกิดในส่วนของ ปฏิกิริยาเคมีได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือแม้กระทั่งลืมนะคะ ล็อก ที่ล็อกกุญแจที่เป็นตรงส่วนของ ตัวล็อกอะเมื่อเราลืมเราตั้งทิ้งเอาไว้ที่ อากาศอะมันอาจจะเกิดสนิมนะคะ อันนี้ก็เกิดปฏิกิริยาเคมี หรือแม้กระทั่งการสุกของผลไม้ การสุกของผลไม้มีปฏิกิริยาเคมีอย่างไร เราบอกว่าสีมันเปลี่ยนมันเป็นกายภาพสิ เพราะเรามองเห็นชัดๆไม่ใช่ค่ะ ตอนที่ผลไม้อะมันดิบอะมันมีส่วนประกอบของแป้ง ผลไม้ดิบอะมีส่วนประกอบของแป้ง พอผลไม้ดิบมีส่วนประกอบของแป้ง เมื่อมันสุกนะคะ มันจะได้ออกมาเป็นน้ำตาล เป็นน้ำตาล เห็นไหมสารตั้งต้นแตกต่างกันเลยนะคะ ตอนแรกนะคะคือแป้ง พอสักพักหนึ่งนะคะ เป็นน้ำตาลนะคะ ซึ่งสารแตกต่างไปจากเดิมนะคะ ก็เลยทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีนั่นเองนะ อ่ะ สุดท้ายนี้นะคะสำหรับการเรียนการสอนในชั่วโมงนี้ เด็กๆได้อะไรบ้างนะคะ ได้เลยคือความรู้เรื่องการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ ซึ่งการเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ย ก็จะถูกเกิดมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราค่อนข้างที่จะมาก แล้วก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เช่นการสุกของผลไม้การทำแหนมพวกนี้มีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นนะคะ แต่การแยกสีแยกไข่อันนี้นะคะ เป็นทางกายภาพนะ ไม่ได้เกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะครูก็หวังว่าเด็กๆจะได้ความรู้ แล้วก็นำความรู้นี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะสำหรับครูนะคะ การเรียนการสอนในชั่วโมงนี้ก็ได้เสร็จสิ้นแล้ว ใครไม่เข้าใจตรงเนื้อหาอะไร สามารถ inbox สอบถามมาได้ที่ครูโดยตรงนะคะ หรืออาจจะดูคลิปวิดีโอย้อนหลังนะคะ หรืออาจจะหาความรู้เพิ่มเติมจากแหล่งอื่นๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเองนะ สำหรับชั่วโมงนี้ครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ